ค่ะ นักลงทุนคุณผู้ฟังค่ะกลับมาต่อกันนะคะเรื่องราวความรู้การลงทุนในตอนนี้นะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆกันนะคะเอาล่ะช่วงนี้เราก็จะช่วยเชียร์กันกับคุณเอกภาวินสุนทราพิชาตินะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะผู้ที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปที่ 1,711 ไปแล้วนะคะ หม้อข้าวหม้อแกงนะคะสวัสดีค่ะคุณเอกภาวินคะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยทุบหม้อข้าวหม้อแกง 1,711 เอาอยู่ไหมเนี่ย
อ้าวก็ถูกไปแล้วพี่มันก็ต้องอยู่สิครับพี่
โอ้โซซัสโซเซจะผอมโซไหมเนี่ย
ผอมโซไหมอะครับผมยังไม่ผอมพี่ตอนนี้ยัง
ค่ะ
อวบอันเลยครับพี่
โอ้ยเพราะอวบมีแรงอยู่นะถึงแม้จะหลุด 1,711 เพราะอวบก็ยังมีเนื้อหนังให้ใช้ให้นั่นอยู่นะ
ฮะ ครับผม ใช่ครับผมฮะ
โอ้ ยพออวบแหม หุ้นตกมาเหอะเอาอยู่เอาอยู่รับได้รับได้
เออ เออครับผมฮะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอนั่งทุนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกำลังมาแล้วเมื่อสักครู่พี่ก็คุยกับพี่หนุ่มไปแล้ว พี่หนุ่มไหมฟ้า
อืม
พี่หนุ่มเขาก็มองว่า
ครับผมฮะ
แถวๆนี้มันเต็มที่แต่ถ้าเต็มที่มันก็อยู่ที่168 1687กับ1690อะไรแกแหละนะแกก็บอกแต่แถวๆนี้ก็เก็บได้แกบอกเก็บได้สบายใจแล้วแหละถ้าลงมาตรงนั้นโอเค
อืมครับผม ครับ ฮะ
แต่นักทุนพี่ไม่รู้โอเคกันหรือเปล่านะ จะทนอึดทนได้หรือเปล่านะฮะ
ครับเออต้องทนพี่ครับผม อืม
อวบอวบตัวไหนอวบอวบปตท5175แล้วค่ะน้องอวบ บ้านปู 21
ปตท ปตทก็ดู50 บาทนะครับคือถ้าจะขึ้น rebound ต่อไม่ควรต่ำกว่านะครับใครเล่นซื้อดัก rebound ไป ถ้าต่ำกว่า50 บาทก็คง ต้องออกมาก่อนนะครับเพื่อจำกัดความเสี่ยงครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
เออครับ
อ่า
ก็ดูตามกรอบล่างอะพี่เหมือนตลาดมันเป็นแบบช่วงแบบ
อ่าค่ะ
หัวเรือหัวต่ออยู่อะมันก็มีโอกาสจะแบบ เป็นภาพแบบ ฟื้นแล้วก็สลับ อ่อนตัวสลับลงมาแต่ว่าถ้ามันไม่ทำจุดต่ำใหม่อย่างตัวเซตอย่างเงี้ยมันก็เห็นหวังภาพสำหรับการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ครับแต่โอเคเราเล่น
จ้าจ้า
อย่างปตทเนี่ยเราก็เล่นดัก rebound นะแต่ว่าถ้ามันย่อลงมาแล้วมันต่ำกว่า50เนี่ยมันอาจจะ ภาพ rebound อาจจะจบไปแล้วอย่างเงี้ยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับมันก็ต้อง จำกัดความเสี่ยงเพราะว่ามันผิดจากที่มองไว้ครับผม
อืมจ้ะจ้ะ
ครับก็ดูที่กรอบล่างครับอย่าง ในตัวปตทก็50 บาทนะครับสผก็อยู่ที่ประมาณ130
ค่ะ
PTTC ก็86 บาทครับพี่
จ้ะ
ครับ
อืมตอนนี้ก็กำลังปรับไอ้กรอบเขาอยู่นะ
ครับผม
เอ๊ะอองรอบนี้มันจะมีใครเป็นพระเอกไหมหุ้นอ่ะหุ้นตัวไหนจะเป็นพระเอกหรือเปล่า รอบที่แล้วพวกกลุ่มพลังงานนะเนาะ
รอบนี้เหรอพี่
จ้ะ
ยังดูอยู่ครับผม <laughs> ยังไม่ฉายแววพี่
เออ
ยัง <coughs> ไม่ฉายแวว
โอเคยังไม่แข็งแรงนะ
ยังไม่ฉายแววครับพี่
ยังเล็งๆอยู่นะเล็งๆกำลังคัดพระเอกอยู่
<coughs> ใช่ครับผม
test อยู่นะฮะ
ครับผมฮะ
เออ ของพี่หนุ่มก็ให้กลุ่มแบงค์มา แล้วกลุ่มโรงกลั่นของพี่อ๋องที่ให้มาตอนนั้นเป็นไงบ้างท็อป SPRC
ก็ SPRC ก็ดูที่ 14.9 นะครับ
อืม
จุดต่ำเดิมถ้าต่ำกว่าก็เป็นจุดคัดลอสนะครับ ส่วนท็อปเนี่ยก็คือ อยู่ที่บริเวณ อันนี้เปิดกระโดดลงมานะครับ เราก็ดูจุดต่ำเดิมมาอยู่ที่ประมาณ 85.5 ครับถ้าต่ำกว่าอาจจะ เป็นภาพ ยังลงไม่จบปรับตัวลงต่อครับผมต้องคัดลอสไปก่อนเพื่อจำกัดความเสี่ยง
ท็อปเมื่อวาน ปิด 92 ใช่ไหมฮะ P Coast
ครับ
92 โอ้โหกดมา
ใช่
5 บาทเลยเหรอ
ไม่มีข่าวอะไรเนี่ยวันนี้
โอ้ตายตายลืมดูเลยท็อปกดโดนวันนี้โดนปรับพอร์ตป่ะ
ครับเห็นอยู่เหมือนกันคือ เฮ้ยทำไมลงมาเยอะจังอะ
ใช่ใช่เมื่อวานปิด 92 เลยนะ
ครับผม
อืม โดน 5 บาทเลยใครที่ตามลงกลั่นเนี่ยกะไปแล้วนะเนี่ย โอ้
ก็มันถ้ามัน หลุดจุดต่ำเดิมมาต้องออกมาก่อนนะเพื่อจำกัดความเสี่ยงครับเพราะว่ามันอาจจะมีแบบจำจริงสักอย่างที่แบบ
ค่ะค่ะอืม อืมอืม
เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะโอ
ครับผม
้ วันนี้ลงกลั่นโดนค่ะลงทุน ท็อปโดนพัวมาเลยนะฮะ เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ มา500 ล้านนะ5 ล้านกว่าหุ้นเลยนะฮะ1 ชั่วโมง
ครับ
อ่ะแล้วตัว ที่ตามมาตอนนี้ที่พี่เห็นในกระดานบ้านปู บ้านปู ตัวใหญ่หน่อยนะตัวใหญ่
ครับ ตัวบ้านปูเนี่ย ตอนนี้มันยัง แบบ เหมือนพยายามสร้างฐานได้ที่บริเวณประมาณ20 บาทนะครับ
อืม
20 บาท ถ้าใครจะเล่นก็อันนี้เป็นจุด
21
cut loss คือตอนนี้ตลาดเนื่องจากว่ามัน ยัง เป็น sentiment ลบนะเพราะนั้นคือคนซื้อหุ้นตอนนี้มันต้องแบบ คืออาจจะ ต้องชอบความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะ ไม่ได้ขึ้นดัง ใจนึกหยุดก็ต้อง cut loss อย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
สำหรับภาพตลาดในช่วงเนี้ยครับผม
ค่ะ
ครับผม
GC ก็โดนเหมือนกันนะ PTTGC นะคะคุณหนองตอนนี้ที่โดนกดลงมา 88 ละ
ครับก็ดูกรอบล่างที่86 บาทครับผม ถ้าต่ำกว่าก็ cut loss ไปก่อนเพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ
86 บาทคัดลอสนะคะ
ครับผมคือก็เน้นจุด cut loss ไว้กรอบล่างนะครับผม
เออนะ GC โดน
จำกัดความเสี่ยงออกมาก่อนครับผม
AOT เหมือนกันว่า AOT 6825 ค่ะ
AOT เนี่ยก็จะมี67 บาทครับพี่ ถ้าหลุดต่ำกว่าก็
อืม
cut loss ครับผม
อืมอืมอืม
ครับเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นแบบอย่างที่บอกครับคือมันต้องรอสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนก็คือไอ้อย่างตัวเซ็ตเนี่ยขอให้มันทะลุประมาณ1735ขึ้นมาก่อน ครับผม
อืม
ถ้าได้เนี่ย คาดว่าภาพรวมมันน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
สำหรับโอกาสในการฟื้นตัวแล้วก็หลายๆตัวมันน่าจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมาได้ครับ
อืมอืมอืม
ครับแต่ส่วนตัวมองก็มอง1712ที่ทำเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดต่ำไปละเพื่อแบบเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ครับผมแล้วมอง แรงขายต่างชาติน่าจะน้อยลงจากที่เมื่อวาน rebalance MSCI มันเป็น effective date ไปละเมื่อวานเนี้ยครับแล้ว <coughs> ถ้าดูในฐานะตลาด future ต่างชาติก็เป็น net long ครั้งแรก ในรอบ7วันทำการครับผมที่ลงตอนนี้ตอนเช้ามันเป็นเรื่อง sentiment ลบของตลาดต่างประเทศนะครับที่เมื่อวานดาวโจนส์ลบประมาณ 1% นะครับแล้ว น้ำมันดิบก็ลงประมาณ 1% ครับผม
ค่ะ
แต่ต่างชาติมันยังไม่นิ่งมันจะเห็นว่าหุ้นมันบวก ลบสลับกันแต่ละวันเลยอ่ะครับผมเราก็หวังในประเทศเนี่ยว่าไอ้ตัวประเด็นการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็น ปัจจัยหนุนเรื่องตัว election rally ได้ครับ
อืมอืมอ่ะ
ครับผม
เขาบอกว่า IVL จะเล่นกันไหมนะ
IVL นะครับ จะอะไรพี่จะอะไรนะครับ
อืม
คือเมื่อวานมันก็มีข่าวในเรื่องประเด็นเข้ามานะครับว่า
รับรู้รายได้ปะ
ไอตัว EU อะนะครับออกกฎหมายที่แบบแบนพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวอะนะครับมันก็ทำให้เพชร มันกระทบต่อ IVL นะครับในเรื่องของที่อันนี้เขาเป็นเจ้าใหญ่ในการผลิตพวกเพชรครับผม
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แต่แล้วสรุปมาท่าน research เราก็บอกว่ามัน มองว่าไม่รับผลกระทบนะครับ
อืมอืม
ครับผม
เด้งไหมล่ะฮะวันนี้ ตัว IVL
IVL ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
IVL คืออย่างที่ถ้าต่อจากเมื่อวานเนี่ยว่ามันมีโอกาสมันจะ rebound ขึ้นมาแต่ว่าที่บริเวณประมาณ59 บาท ครับ
อืม
มันอาจจะเป็นจุด rebound หรือเปล่าแล้วก็ไม่ผ่านย่อตัวลงมาใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะคุณอ๋องท่องคาถา IRPC ให้เขาหน่อยขอฟังอีกรอบหนึ่ง
ครับ
คาถา IRPC
ก็มี 6.3 ครับคือมองมันเป็นปลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเห็นประมาณ 6.4 อย่างเงี้ย ครับก็สามารถซื้อได้ครับ
อืมอ่ะ
ซื้อลงทุนนะครับผม
ซื้อลงทุนค่ะเทส
ครับผม
โอเคอ๋อ
เพราะว่าตอนนี้คือเทคนิคยังไม่ค่อยดีหลายๆตัวเพราะว่ามันตลาดองค์รวมมันยังไม่ดีครับผม
อืมค่ะ
ครับ
อ่ะ เรื่องมีนักทุนขอแนวโน้ม BJC ค่ะ
ครับที่ไม่ผมหาหุ้นเลยนะพี่ถาม
อะไรนะ
ผมกะจะหาหุ้นเลยสักหน่อยนะพี่หามาทุกตัวเลย
ก็ไม่ก็นี่ให้ถามหุ้นขั้นเวลานี้
หรอ อ๋อ BJC ให้
มีนักทุนถามนะคะ ฮัลโหลดาว ดาวเทอรี่หรือดาวบนดินหรือดาว
BJC ก็ อ่อด้านข้างลงมาตอนนี้ลงมาทดสอบกรอบล่างแล้วพี่อยู่ที่ประมาณ54 บาทครับพี่คืออย่าเพิ่งซื้อเลย ถ้าต่ำกว่ามันมีโอกาสต่ำกว่าแล้วมันจะปรับตัวลง
จ้ะ
ได้มากกว่านั้นนะพี่เป็นไปได้พี่ครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเรารอความชัดเจนก่อน
จ้ะอ่ะ BTS BTS
BTS เนี่ย <coughs> มันเป็นปลายรอบแล้วพี่ที่ปรับตัวขึ้นมาเราเน้นเป็นลักษณะในการขายมากกว่าครับพี่
ค่ะ ขาย
ครับผมฮะ คือมันไม่ซื้อละมัน อันนี้มันเป็นปลายรอบแล้วพี่ครับ
จ้ะอ่ะ
ขายทำกำไรหรือว่าคนมีอยู่ก็ let profit run ถ้าเกิดว่า ถ้าเห็นเริ่มต่ำกว่าประมาณ 9.6 อะครับแล้วก็ดีแล้วเหลือประมาณสักเต็มที่ประมาณสัก
ค่ะ
บริเวณ 9.50 นะครับพี่ไม่ค่อยดี
ค่ะ CPO CPR
CPO เนี่ยก็ ซื้อ ถ้าจะซื้อรอต่ำกว่า80ครับ <coughs> ซื้อได้ครับรอต่ำกว่า80 บาทเลยละกันครับ
จ้ะอ่ะ
สามารถซื้อได้ครับพี่
ค่ะว่าอัพว่าอัพค่ะ
วาอัพนะฮะ วาอัพ ว่าตัวนี้ก็ดีครับผมว่า มัน น่าจะเป็นภาพการฟื้นตัวอันนี้ตัวนี้ได้นะครับแต่ต้องมี จุดคัทลอสก็คือเผื่อมันย้อนลงมานะแล้วต่ำกว่าประมาณ 6.20 6.15 คัทลอสครับผม
ค่ะค่ะโอเค อ่ะคุณอ๋อง
แต่ถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ยน่าจะ เป็นภาพที่ดีขึ้นละแล้ว ยิ่งทะลุ 6.6 ขึ้นไปได้นะครับซึ่งเป็นไฮเดิมมันจะ เห็นเป็นภาพการฟื้นตัวที่ชัดขึ้นละครับผม
คุณอ๋องขอ confirm นิดหนึ่งเมื่อกี้ฟังคุณอ๋องแล้ว แบบว่ามันไม่เคลียร์
ครับ ครับ
IRPC คุณอ๋องบอกให้รับที่6.30 บาทนี่ก็รออยู่สรุป
ครับ
ซื้อราคานี้จะได้หรือคะ
ก็คำถามมันก็เป็นคำตอบแล้วพี่
ก็ไม่รู้เขาถามพี่พี่ก็ถามต่อให้เขา พี่ม่วงไม่รู้
คำถามมันก็เป็นคำตอบแล้วนี่ว่า 6.3 เนี่ยครับผม
ก็เขาไม่ชัวร์ว่ามันจะลงมาถึงหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้แล้วเป็นความผิดของลือนะอาอ๋องนะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันฟื้นตัวชัดกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะบอกทีอาจจะไม่ถึง 6.3 แล้วให้ซื้อก็ได้นะครับถ้ามันสัญญาณฟื้นตัวมันมาแล้วว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มา
เออชี้
ถ้ามันชัดเจนแล้วมัน
พี่อ๋องก็เคลียร์แล้วไม่ได้ก็ไม่ได้สิจ๊ะ เออ จะให้มันเป๊ะเชะโดะหรือว่าอาจจะได้ไป6 บาทถ้วนก็ได้นะจะบอกให้ <laughs> โอ้ยขำจริง อ่ะ หุ้นอะไรไม่รู้แค่อ่านก็อ่านไม่ได้แล้วพอละ
อะไรพี่มีตรงไหนพี่
เยอะเยอะ โอ้ยแค่ชื่อหุ้นยังเขียนไม่ถูกเลยไปเอาอะไรมาเนี่ย P C S G H โอ้ยตายแล้วไม่เอาดีกว่าเยอะเยอะ โอ้ยหุ้นตัวนี้ไอ้ CLSA CLSM ซื้อไปตั้งนานแล้วตัวเองไปดูข้อมูลย้อนหลังดิเขาซื้อต้นทุนถูกจะตาย เนี่ยบอกไม่รู้แต่ก็รู้แหละขี้เกียจพูด
อ่าครับผม
<laughs> รู้เยอะไม่ดีหรอก ซื้อไปแล้วก็แล้วไปอ่ะวิเคราะห์ทำไม <laughs> มีในคอเซนซัสมีฮะ
สูตรมันคือตัวไหนพี่ ตัวไหนนะตัวไหนนะ
เป็นพวกไอ้ภาษาชาวบ้านเรียกหุ้นปอชอ่ะ หุ้นที่ชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ไหน ไปหาข้อมูลอ่านได้เหอะไม่ต้องมาวิเคราะห์หรอกแต่ถ้าวิเคราะห์เทคนิคเดี๋ยวให้พี่อ๋องวิเคราะห์ตอนบ่ายกันแล้วกัน
อืม
ชื่อยากเวลาพิมพ์ขายก็พิมพ์ไม่ทันแล้ว
อ๋อ C C H G H ใช่ไหม
Yes sir
อ๋อที่ผมเคยแนะนำเนี่ยพี่ตัวนี้ไง
พี่ไม่เคยพิมพ์ถูกเลยตัวเนี้ย <laughs> ไม่เคยพิมพ์ถูกจนพี่จำได้ละ เดี๋ยวรอพี่อ๋องตอนบ่ายนะจ้าชิชิถามมาแต่หุ้นตัวนี้มีคนเก็บมาเมื่อเดือนที่แล้วชิชิรู้เปล่าชิชิได้ไปเก็บกับเขามั่งเปล่า เขาเก็บมาก่อนแล้วชิชิมาถามทำไม ชิชิ ถามกลางทางเปล่า มีโบกหลายแห่งเก็บไปละหุ้นตัวนี้ คุณอ๋องเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม เอาพี่ไม่เอาหุ้นนะผมอุตส่าห์ส่งเวลาพี่มาหาหุ้น
จะมีเหรอมีป่ะ
ได้แล้วเนี่ยเออ
เดี๋ยวเข้าทันไหมอีก3 นาทีหรือเคาะไปก่อน ตัวไหนบอกมาก่อน
อ๋อเดี๋ยว
แล้วก็อธิบายในรายการต่อ
รอในรายการเอารอในรายการก็ได้พี่
ไม่เอาชื่อมาก่อนเอาชื่อมาก่อนว่าใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่คือไงพี่
จะนั่งดู3 นาทีว่าเป็นยังไงบอกมาซิหุ้นตัวไหน
อ๋อนะครับ ไพลอนพี่ไพลอน
โอเคแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับผมครับผมครับ
โอเคจ้าจ้าจ้า
ครับ
<laughs> โอเคนักทุน ได้ชื่อหุ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วง FM 97 นะคะไปก่อนนะคะ